เพื่อนๆ ข้างบนนี้เป็นตรงที่ อ่ารถเมล์จะรถเมล์ รถเมล์รถเมล์เพื่อนๆ อันนี้เป็นเรือข้ามเพื่อนๆจ้า โอ้ยสวย
Down นิดหน่อย
ฮะ
Down นิดหน่อย You every time you do this, you go up like this.
<laughs>
You want to go นิดหน่อย
นึกว่าจะเอาอัพไงอาจจะเอาอัพ
This is not, you nobody wants to look at this. Do this. People want to look at this.
<laughs> Can ไป there ไหม
You can go down.
นี่ไป this way
But this,
here ไป here
that's the road, Mama.
Can ไปตัว
Yeah, but that's the road.
Yeah.
You want to die? <laughs>
<laughs> But you say cannot, huh?
Huh?
Yeah, you be
Yeah, you cannot walk there, but you, uh, you can stand there. It's the road. It feels like Thailand. Look at this.
Yeah. Papa also say same same Thailand eh? How cannot go there? I want to selfie นิดหน่อย there.
Where? Go where?
Here, stand there นิด หน่อย
You can go down. Go here, Veneer, you can stand there.
Yeah, I go to stand here now.
No, that's not.
Cannot. <laughs> จะได้ไหมนี่พี่น้องจ๋า อากาศดีดีวันนี้ โอ้ย อากาศดีจ้ะอากาศดี สวยมากๆเลยอ่ะ อุโมงค์อุโมงค์รถจ้ะพี่น้อง อุโมอุโมงค์รถอ่า เมรถเม ขึ้นรถเมบนนี้ อ่า ข้างบนสถานีรถไฟ Amsterdam จ้ะ อยู่ข้างบนเลย อ่ารถไฟอยู่ข้างล่าง อ่ารถเมล์อยู่ข้างบนเพื่อนๆ สวยสวยสวย มันเป็นอุโมงค์สวยมาก อาจจะอาจจะไอ้นั่นนะเนี่ย สวยสวยมากมากตรงนี้ก็เป็นอุโมงค์สวยมากเลยเพื่อนๆ เห็นไหมคะอุโมงค์สวย แล้วตรงนี้ก็เป็นบันไดเลื่อน บันไดเลื่อนขึ้นมา ออกจากรถไฟมา แล้วก็ขึ้นบันไดเลื่อน แล้วก็มาเนี่ยอ่ารถเมล์เนาะ มีสองบันไดนะคะเพื่อนๆ ยาวเลย เห็นไหมคะ ยาวเลยค่ะ มาแล้วรถเมล์มาแล้วเพื่อนๆเขาขึ้นแล้วเขาขึ้นรถเมล์แล้ว เขาจะไปไสเนาะ <laughs> ไปบุรีรัมย์ติจ้าไปน้ำนี้ ไปบุรีรัมย์ไม่ไปน้ำเนเขาขึ้นรถเมล์แล้วค่ะเพื่อนๆ ขึ้นรถเมล์แล้วสวยบ่จ้า เอามาฝากค่ะวิวทิวทัศน์ in Amsterdam จ้า อยู่สถานีรถไฟ Amsterdam Station Amsterdam จ้า เมืองฮอลแลนด์เด้อพี่น้อง เอามาฝากจ้า มีรถเมล์แล้วก็มีเรือเรือข้ามฝั่งนะคะ เรือข้ามฝั่ง ไปแล้วค่ะรถเมล์ไปแล้วไปคันหนึ่งแล้ว อันนี้เป็นเรือข้ามฝั่งเพื่อนๆเรือข้ามฝั่ง โอเคค่ะ ขอบคุณทุกทุกเม้นทุกไลค์ทุกการติดตามนะคะ ฝากสาวทิลี่นำเนเดอร์เพื่อนๆสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาจบตรงนี้จบตรงอุโมงค์สวยๆเนาะอุโมงค์สวยๆ อุโมงค์รถไฟรถเมล์สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดินลงบันไดด้วยกันค่ะเพื่อนๆ เดินลงบันไดด้วยกัน เดินขึ้นแล้วก็เดินลง <laughs> เดินขึ้นแล้วก็เดินลง โอเค เรามาถึงข้างล่างแล้วตอนนี้ เรามาอยู่ข้างล่างแล้ว แล้วเราจะไปไหนเอ่ย เดี๋ยวเราจะเดินออกไปข้างนอกกันเพื่อนๆ เดี๋ยวเดินออกไปข้างนอกกันเนาะมันมืดเนาะ อันมืดมันมืดอะ <laughs> เรือข้ามมาแล้วจ้ะเพื่อนๆเรือมาแล้วเรือมาแล้วเดินเล่นเอ่ออะไรสถานีรถไฟโอ้ยลืมแล้วลืมอีก <laughs> เที่ยวสถานีรถไฟค่ะสถานีรถไฟเพื่อนๆค่ะไปเที่ยวด้วยกันเที่ยวด้วยกัน ตอนนี้ที่ฮอลแลนด์ก็เริ่มเริ่มคึกคักแล้วพี่น้องจ๋าเริ่มคึกคักแล้ว มีคนมาเยอะแล้วเพื่อนๆ คนมา Amsterdam เยอะแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูข้างล่างตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว เพื่อนๆพาชมข้างล่างอ่า station อ่าสถานีรถไฟข้างล่าง เห็นบอกคะ สถานีรถไฟเด้อพี่น้องจ้าเดี๋ยวจะพาไปดูข้างข้างอ่าอีกฝั่งหนึ่งของ สถานีรถไฟ Amsterdam มืดบ่จ้าเพื่อนๆจ้ามืดบ่ เขามีของขายด้วยจ้ามีมีพวกเสื้อผ้ามีของกิน อันนี้ก็ร้านกาแฟร้านขนมปัง ใกล้แล้วพี่น้องเฮาเฮาสิพามาเบิ่งหม่องนี้แหละจ้าพี่น้องจ้าเราไปดูด้วยกันเลยจ้าเพื่อนๆ โอ้วันนี้เขาเปิด งามบ่จ้างามบ่ไปค่ะดูด้วยกันเดี๋ยวจะให้ดูด้วยจ้าเด้อ